มาดูเข้ามาดูนี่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  สามารถปรับหน้ากล้องได้ด้วย จริงหรือเปล่าดูครับ ปรับหน้ากล้องขึ้นและลงด้วยระบบรีโมทคอนโทรลนี่ปรับลงนะครับ ปรับขึ้น จริงไหมจริงไหมดูเอา เฮ้ยพี่โยเล่นง่ายหรือเปล่า เอาอย่างนี้ พี่โยทำให้ดูนะ นี่ครับ วางรีโมทครับ เล่นง่ายจริงไหมวางรีโมทครับล้วงกระเป๋าก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวโดรน M8 หรือ TL ตอง 9 นะครับทำไมถึงเล่นง่ายขนาดนี้ เพราะอะไรหนึ่งครับ ตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์สแกนพื้นนะครับ เป็นตัวโดรน2กล้องนะ มีระบบเซ็นเซอร์สแกนพื้นนะครับกันลมอัตโนมัติได้แบบนี้ทำให้เล่นง่ายมากขึ้นครับ 2 เวลาเล่นในบ้านนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์กันชนให้อีก 3 ทิศทางครับผมตัวนี้เป็นไงครับ ระดับความแรงถึง 3 speed ด้วยง่ายหรือเปล่าครับ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวโชว์ระดับความเร็วหน่อย เฮ้ย มันง่ายจริงเหรอ auto lock ระดับการบินอัตโนมัติบินขึ้นครับ speed 1 speed 2เอา speed 3เลยนะ ไป เล่นมือเดียวเลยครับ ไปเลยครับอย่างนี้ฮะโฉบได้เลยครับ ขวาซ้ายโฉบเล่นได้เลยครับ ดึงกลับครับผมมาเลยครับ มาแล้วครับนี่ฮะเป็นยังไงฮะโอ้โห นะครับเฮ้ยพี่โยถ้าเราปล่อยไว้ข้างบนมันจะยังนิ่งอยู่ไหมเอาลองดูสิครับ ไม่ได้เสียหายเนี่ย วางรีโมทครับ วางรีโมทครับผม เป็นไงฮะ โดรนก็ยังบินลอยตัวอยู่ได้นะครับ เพราะเป็นระบบล็อกระดับ แล้วก็เซ็นเซอร์กันลมสแกนพื้นอัตโนมัตินั่นเอง มือใหม่ฝึกบินไม่ควรพลาดเลยนะครับพี่โยแจ้งไว้เลย รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะพี่โยนี่ให้แบตเตอรี่โดรนมาดูมาดู แบตเตอรี่โดรนให้ถึง 3 ก้อน เอาให้จุใจไปเลย อ่ะนี่ครับ แล้วไม่พอรุ่นนี้ที่เจ๋งเลย แบตเตอรี่โดรนอ่อน มีเสียงเตือนดังที่ตัวรีโมทด้วย เราจะได้บินโดรนกลับ นะครับ แล้วก็ลงจอดครับผม ได้แบบสบายใจใกล้ๆตัวเองไม่ต้องเก็บไกลด้วยเป็นไง สนใจสั่งซื้อนะครับผมโอ้ยไปไหนละ อ๋ออยู่นี่มาเลยจ้า ลงมาเลยจ้า โอ้โห เต็ม steam ครับผม ถึงพื้นดับเครื่องยนต์เองอัตโนมัตินะครับ เอ้ามาถ้าใดสนใจแบตเตอรี่ 3 ก้อนผ่านรีโมทพร้อมเล่นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สนใจส่งซื้อรีบกดเลยดีครับ โยธินจัดให้